ถักเสื้ออีกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ป้าจะเอาสีขาวไว้อีกด้านหนึ่งนะ เพราะว่าเวลาเราใส่ มันจะได้ดูง่ายว่าอันไหนข้างหน้าข้างหลัง จะทำไม่เหมือนกัน ถักเสื้อได้อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ป้าจะถักให้มันยาวอีก เจ็ดแถว ลงมาถึงตรงนี้ เสร็จอีกตัวแล้วกับเพื่อนๆ ปลอกคอตรงนี้เราก็หมุนได้นะคะ เอาที่ เราชอบสีอะไร เดี๋ยวคราวหน้าป้าจะทำ ถักเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาต่อ จะได้ไม่เป็นทรงเดิมๆ มันน่าเบื่อ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ
อินโฟขึ้นมาหน่อยได้ไหมอาการบาดเจ็บทวนกันเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะฮะใครที่เพิ่งเปิดช่องเจ็ด เอช ดี มาตอนนี้นะช่วงนี้เนี่ยฮะ สิบหกตุลาคมใช่ไหมฮะ
นี่ป้าก็ถักนานแล้วค่ะ
แจ้ง วันนี้นะครับท่านแจ้งว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลนะครับท่านผู้กำกับ
อันนี้ก็เป็นผ้าคลุม
บอกว่า ยังไม่สามารถมอบหมายให้ใครชี้แจงแทนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้โฟนอินนะครับแต่ในเบื้องต้นท่านผู้กำกับสนราชเทวีได้แจ้งกับทีมงานบอกว่า
ง่ายๆแล้วทีนี้เรา อยากจะทำอีกแบบก็เอานี่
ได้มีการแจ้งข้อหากับผู้บาดเจ็บในข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วนะครับ
ใส่
แต่ถ้าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
คล้องก็ทำเป็นดอกไม้
ให้ไปชันสูตรบาดแผลจากแพทย์มาถึงก่อน
อุ่นดีๆเพื่อนๆ
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ และได้แจ้งกับร้อยเวรแล้วให้ประสานโรงพยาบาลว่า